3 สินเชื่อไม่เช็คเครดิตบูโรจะมีสินเชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกัน
คุณเคยไหมมีประวัติการเงินไม่ดี แต่เดือดร้อนเรื่องเงินจริงๆ ต้องการเงินกู้จริงๆ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนไม่เช็คเครดิตบูโร หากคุณกำลังมองหาสินเชื่อที่ไม่ตรวจสอบเครดิตบูโร หรือสินเชื่อสำหรับผู้ที่มีประวัติการเงินไม่ดี มีสถาบันการเงินและผู้ให้บริการสินเชื่อที่อาจตอบสนองความต้องการของคุณได้ อย่างไรก็ตามควรพิจารณาเงื่อนไขและข้อกำหนดของแต่ละผู้ให้บริการอย่างรอบคอบ เนื่องจากอาจมีอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการชำระคืนที่แตกต่างกัน
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้ม14 Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆทั้งเรื่องการเงินนะครับ และก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับ วันนี้มีสินเชื่อที่จะมารีวิวอย่างเช่นเคยนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ
และสินเชื่อตัวที่ 1 ที่ไม่เช็คเครดิตบูโรก็คือสินเชื่อ Formit นะครับ สินเชื่อ Formit นะครับเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลที่สมัครง่ายนะครับ ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันนะครับ วงเงินสูงสุดถึง 300,000 บาทนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเงินด่วนและมีรายได้ขั้นต่ำ 8,000 บาทต่อเดือนนะครับ สมัครสามารถทำได้ทั้งที่สาขาของ Formit ทั่วประเทศ หรือผ่านช่องทางออนไลน์ก็สมัครได้นะครับ มาดูทางด้านคุณสมบัติของสินเชื่อ Formit กันนะครับ สัญชาติไทยนะครับ อายุ 20 ปีถึง 64 ปีนะครับ รายได้ต่อเดือน 8,000 บาทขึ้นไปนะครับ อายุงานปัจจุบัน 1 เดือนขึ้นไปนะครับ มีที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานในเขตพื้นที่ให้บริการนะครับ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ สินเชื่อตัวที่ 2 ที่ไม่เช็คเครดิตบูโรก็คือสินเชื่อศรีสวัสดิ์นะครับ สินเชื่อศรีสวัสดิ์ให้บริการสินเชื่อที่ใช้ทรัพย์สินเป็นหลักประกันนะครับ เช่น รถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือโฉนดที่ดินโดยไม่ตรวจสอบเครดิตบูโรนะครับ วงเงินสูงสุดนะครับ และอนุมัติรวดเร็วภายใน 30 นาทีนะครับ คุณสมบัติของผู้สมัครก็มีดังต่อไปนี้นะครับ สัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 65 ปีนะครับ เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ใช้เป็นหลักประกันนะครับ สินเชื่อตัวที่ 3 นะครับ สินเชื่อตัวสุดท้ายที่ไม่เช็คเครดิตบูโรนั่นก็คือสินเชื่อเมืองไทยแคปิตอลนะครับ เมืองไทยแคปิตอลนะครับ มีบริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถสำหรับผู้ที่มีรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะครับ แม้จะมีประวัติติดบูโรนะครับ ก็สามารถสมัครได้นะครับ อนุมัติรวดเร็วภายใน 30 นาทีนะครับ มาดูคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อเมืองไทยแคปิตอลกันนะครับ สัญชาติไทยนะครับ และก็เป็นเจ้าของรถยนต์นะครับ หรือรถจักรยานยนต์ที่ต้องการจำนำทะเบียนรถเท่านั้นนะครับ เป็นรถของคนอื่นมาจำนำไม่ได้นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับ 3 สินเชื่อที่ไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ และอีกอย่างนะครับ ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะนะครับ เพราะจะเป็นหนี้สินเพิ่มขึ้นได้นะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวดีที่สุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ